ครับพี่น้องมื้อนี้ ได้เมนูเด็ด อีกเมนูหนึ่ง ใส่พี่น้องใส่ ใส่ไส้ทอดจะเฮ็ดไส้ทอดพี่น้องไส้ทอด จะเฮ็ดไส้ทอด นี่พี่น้อง ไส้ทอดไส้ทอด นี่พี่น้อง หมักเรียบร้อย เชฟแน็ก หมักให้ใส่แป้ง โกกิโกกิอ่าพี่น้อง เมนูอีกเมนูหนึ่งเนาะพี่น้องผมพาเพื่อนเขาคั่วอีก ได้เมนูแต่พวกใส่ๆทอดๆย่างๆเฮ็ดแต่ ของแบบนี้แหละพี่น้องมักหลาย อาหารบ้านๆก็มักได้พี่น้อง คันมีหนูนี่แห้งสิฮักพี่น้อง อันนี้ใส่ก่อนเนาะพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มก็น่าแก้วพี่น้องแก้วใส่ใส่มือนี่ เมนูใส่ไปเลยพี่น้องใส่ใส่ใส่ เดี๋ยวกะทิ ทอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ทอดแล้วรอเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้องว่ามันสิเรียงอารามน่ารับประทานหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ทอดอยู่นะครับพี่น้องทอดใส่ทอดใส่ โอ้น่ารับประทานอีหลีพี่น้อง น่ารับประทานจริงๆเลยนี่พี่น้อง จะประมาณนี้ นะคนนะ นี่พี่น้อง กำลังสิสุกแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะเอาขึ้นแล้วพี่น้องนี่แหละ รสชาติอร่อยอร่อยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกินแบบหน้ากับหลานมือนี่ น้องหน้าตาครับหน้าตาหน้าตาไส้ทอด <laughs> หน้าตาไส้ทอดเนาะพี่น้องเนาะนี่ หน้าตาแบบนี้ถึงจะ นี่แซ่บได้พี่น้องนัวลึกนัวลึกพี่น้องนัวลึกนัวลึกนัวลึก ไส้ทอดบ่ได้ใส่กระเทียมพี่น้องใส่ทอดซื่อๆปรุงด้วยเชฟแน็กพี่น้อง กินเลียนทอดกินเลียนหน้ากับหลานบ่มีเวียกมีงานหยัง
ยอดเลย
สุดยอดไหม
ยอดเลย
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเลยบ่
แซ่บ
เชฟแน็กครับเชฟแน็กอร่อยไหมอ้วน
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บไปเลย
แซ่บอีหลี เยี่ยมโปรดได้ไหม คลิปนี้กะไว้สำนีก่อนล่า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 พี่น้องเนี่ย เชฟแน็กบ๊ายบาย